เต่า เขาเรียกเต่าอะไรครับ เต่าทอง
พี่ถามชื่อมันดิพี่ ตอบอ่ะ
<coughs> ไม่วันนั้นเขาบอกชื่ออยู่ลืมไปแล้ว ที่ร้านในอาลาดินเขาบอกอยู่
มันเขียนบอกในป้าย
เหรอ
ใช่
เต่า เต่าซูคาก้า เต่าซูคาก้า มาจากประเทศ อย่างเนี่ยประเทศน่าจะเป็นญี่ปุ่นเนาะ เต่าที่มีความ ใหญ่อันดับ สามของโลก
จ้ะ
จากทวีปแอฟริกา นิสัย
ชอบอะไร
เชื่อง กินเก่ง ชอบเล่นกับเด็ก โอ้โห
ชอบอะไรก็สิ
<laughs> เราเป็นผู้ใหญ่เขาคงมาเล่นด้วยนะ
มันจะกัดไหม
เต่าซูคาก้าไม่มีบอกครับข้อควรระวัง <coughs> เต่านี้อายุ
มันก็สวยนะถ่ายรูปให้มันสวยๆกันนะ
อืม น่าจะหลายปีนะ
ใช่ไหมมันมันมองหน้าพี่ณรงค์อ่ะ
ไม่ใช่เด็กนะ <laughs> เต่าซูคาก้าครับ มาดูครับ โอ้โห ดูหลังมันสวยจังเลย จับได้ไหมเนี่ย โอ้ขอเคาะหน่อยนะ โอ้โห โอ้ขี่ได้ไหมเนี่ย
มันมีอีกตัวหนึ่งตัวเล็กๆเอาไปไหนพี่เต็ด
พี่เอามือมันมันไม่กัดพี่เอานิ้วหย่ปากเลย
<laughs>
เดี๋ยว
เขาบอกว่าชอบเล่นกับเด็กแสดงว่ามัน มันไม่มีเขี้ยวหรือเปล่าอ่ะ
พี่ก็ลองดู
มามามา
ไหนไหม
ซูคาก้า โอ้ยหันมาแล้วเต็ดมันจะกระโดดคุบไหมเนี่ย
ไม่ไม่มันโดดไม่โดด
มันโดดได้ป่าวะ
ถ้าเต่ากระโดดได้นี่ นี่ฮาเลย อ๋อชอบเล่นกับเด็กจริงๆด้วย
เออพี่ณรงค์
เออ
มาแล้วมาแล้วต่อเต่าหลังตุง
แต่พี่ไม่ใช่เด็กนะเว้ยมันโดดเฉียวคอพี่ไปเลย
อือหือ อือ
มันเดินไปหาพี่ไรตัวใหญ่พี่
แล้วมีอยู่ในนอนอยู่ในบ้านนะครับตัวหนึ่งโอ้ย <laughs> มาทำไมเนี่ย สวัสดีครับอย่าวิ่งเร็วนะ
เปิ้ลพอพี่โดนเต่ากัดแล้ว
สวัสดีครับโอ้ย ซูคาก้า เบรกเดี๋ยวนี้หยุดเถื่อ เฮ้ยมันจะวิ่งเร็วกว่านี้ค่อยหนีไม่ทันนะ เลี้ยวมามันหิวเปล่าอ่ะ
มันอยากเล่นด้วยอ่ะ
เต่าชนิดนี้กินมนุษย์เป็นอาหารหรือเปล่า
มันอยากเล่นด้วยพี่ณรงค์
สงสัยมันได้กิน
ไม่ ภาพสวยเลยนะในท่าทาง
โห เต่าคูฮาก้านะครับวันนี้มันกำลังบุกมาที่ผมนะครับใกล้ชิดมากระยะเผาขน เบรกเดี๋ยวนี้ ฮัลโหลฮัลโหลมาทางนี้
น้ำมันขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนะครับเรามาดูเต่าแป๊บหนึ่ง
อุ้ยขอโทษ
<laughs>
โอ้ยอะไรกัดโอ้โห บอบบาง
โอ้โหเป็นสัตว์ที่เดินช้าอายุยืนนะครับนี่
อืม
อันนี้อายุประมาณ
ดูคอมันสิ
กี่ปีเนี่ย
มันจะไปหาพี่ณรงค์แหละ
มาอีกแล้วสวัสดีครับไม่มีอะไรให้กินนะครับวันนี้ อย่านะอย่าทำร้ายกันนะอย่ากลัวแล้ว
มันหมุนตัวไปแล้ว
ด้านหลังนะเลี้ยวมาเลี้ยวมา มามามาคุยกันหน่อย มาคุยกันหน่อยทำไมชอบเล่นกับเด็กๆเนี่ย อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว